5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต GQ X Mission to the Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ Line My Shop แอดเลย @MissionToTheMoon
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เปลี่ยนเล่มนะฮะมาเป็นหนังสือญี่ปุ่นเล่มหนึ่งชื่อเพราะแบบนี้ลูกค้าถึงอยากกลับมาอีกครั้งนะครับ เขาก็โปรยบอกว่าเปลี่ยนลูกค้าขาจรให้เป็นลูกค้าประจำด้วยเทคนิคมหัศจรรย์จากนักบริหารลูกค้าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะฮะ หนังสือญี่ปุ่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างจะแบบมีวิธีการมาให้เลยนะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับบางอย่างเอาไปใช้ได้เลยผมว่าก็มีประโยชน์นะฮะ เรื่องบทหนึ่งที่ผมจะเล่าวันนี้เขาตั้งคำถามง่ายๆว่าทำไมลูกค้าถึงไม่กลับมาอีก พอตั้งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีผมก็มานั่งคิดนะว่าเอ๊ะ คำถามนี้เราไม่ค่อยได้ถามกันเลยนะเวลาเราคุยกันในทีมเนาะ ว่าทำไมลูกค้าถึงไม่กลับมาอีก เราอาจจะถามนะครับว่า จะทำยังไงให้ลูกค้าประจำซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นก็เป็นคำถามอีกมุมนึงเป็นเหรียญเดียวกันแต่กลับอีกด้านนึงแต่ว่าการถามคำถามว่าทำไมลูกค้าไม่กลับมาอีกเนี่ย มันน่าสนใจนะมันน่าสนใจอ่ะเราลองมาลองดูดีเทลกันนิดหนึ่งนะครับ คือ ธุรกิจของเราเนี่ยลูกค้าเยอะเนาะเรามีลูกค้าเต็มไปหมดเลยโอ้เยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ว่าในจำนวน ลูกค้าของเราทั้งหมดเนี่ย จะมีคนที่เรียกว่าขาจร ก็คือคนที่ซื้อครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาอีก นะฮะ คำถามก็คือว่าอันดับแรกนะ เรารู้ไหมว่าลูกค้าขาจรเนี่ยที่ซื้อครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาอีกเนี่ยมีเยอะแค่ไหน นะครับ ผู้เขียนเนี่ยบอกว่าปกติเวลาไปถามคนทั่วไปเนี่ยนะฮะจะบอกว่าโอ้เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของตัวเองมากนะฮะถ้าลูกค้าได้ลองใช้สักครั้งรับรองติดใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าครั้งเดียวน่าจะมีสัก 20% มั้งอย่างมากก็ 30 แต่ผู้เขียนบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าไปจับกันจริงๆเนี่ยนะครับ ลูกค้าครั้งเดียวหรือว่าลูกค้าขาจรที่มาซื้อแค่ครั้งเดียวเนี่ยของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% พูดง่ายๆก็คือว่าลูกค้าส่วนใหญ่ ของเรา มาซื้อแค่ครั้งเดียว นะฮะ ผู้เขียนเนี่ยเขาทำงานอยู่บริษัท IT เขาเห็นข้อมูลของธุรกิจเนี่ยนะครับ มากกว่า800ที่ เขาบอกได้เลยว่า ลูกค้าครั้งเดียว มีอยู่ประมาณนี้แหละ 6-70% นะครับ ทีนี้ อะไรคือเทคนิค ที่จะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญมากนะครับ โดยที่อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้อง ใช้ effort โฆษณาอะไรเยอะแยะขนาดนั้น เขาบอกนี่ไง คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าครั้งเดียวเนี่ย กลับมาครั้งที่สองได้ แค่นี้นี่ก็ยอดขายเพิ่มขึ้นมโหฬารละ นะฮะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนลูกค้าที่มาซื้อครั้งเดียวเนี่ยให้กลับมาครั้งที่สองทั้งหมด นะครับ เอาแค่สัก10คนขอ1คนก็ได้ในตอนแรก นะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มเป็น2คนเป็น3คนจาก10คนเนี่ยโหแค่นี้เนี่ย คุณก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ เจ้าของร้านเจ้าของแบรนด์ผู้บริหารล้วนอยากได้ลูกค้าใหม่ นะฮะ จึงใช้สารพัดวิธีไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์แจกฟรีใบปลิวโฆษณาต่างๆนานาเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยคำถามก็คือว่ามันได้ผลขนาดไหน แน่นอนว่า มันก็อาจจะมีคนเข้ามาซื้อบ้างนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยลูกค้าที่ได้มาด้วยการเรียกว่าอัดโฆษณาหนักๆพวกนี้เนี่ย จริงๆเนี่ย ใช้เงินเยอะมาก ผลที่มาอาจจะไม่ได้คุ้มมากดังนั้นบางที mindset ที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นการคือตั้งโจทย์อะคือแต่ธุรกิจไม่เหมือนกันนะฮะทำไงก็ได้ให้ลูกค้าที่มาซื้อ1ครั้งแล้วจากไปเนี่ยกลับมาซื้ออีก คำตอบว่าเพราะ product เราดีเขาต้องกลับมาซื้ออีกเนี่ยอาจจะเป็นแค่มุมเดียวนะ บางทีมันอาจจะมี เครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีคิดอื่นๆเนี่ยที่ ช่วยเรื่องนี้ได้ นะครับ ผมชอบมุมนี้มากขอคุยหนึ่งคือผมคิดว่า บริษัทส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ยนะมันเคยมี stat มาเลยบอกว่าใช้เงินไปกับการหาลูกค้าใหม่คือลูกค้าที่จะให้เป็นครั้งแรกให้ได้เนี่ยเยอะมาก เยอะมาก สมมุติว่า 50% ของเงิน budget โฆษณาทั้งหมด แต่ว่ากลับใช้เงินเพียงแค่สัก 2-3% เท่านั้นในการที่พยายามให้เขากลับมาซื้อครั้งที่2พอมองมุมนี้ปุ๊บก็แบบ ก็มีส่วนจริงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที หนึ่งในหัวข้อการ discuss ครั้งต่อไปที่ไป brainstorm กับทีมเซลล์ทีม marketing หรือทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็คือว่า จะทำยังไงให้คนที่ซื้อ1ครั้งแล้วเนี่ยเขากลับมาซื้อครั้งที่2ได้ แค่นี้เป็นประโยค simple มากๆ เพราะว่าถ้าทำได้เนี่ยนะฮะ โอ้อันนี้เพิ่มยอดขายได้เยอะแล้วค่อนข้างยั่งยืน ค่อนข้างยั่งยืนกว่าการพยายามไปหาแต่ลูกค้าใหม่ตลอดเวลาด้วยนะ น่าคิดนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต GQ X MissionToTheMoon Seductive Edition.